ธกส.เผยยุคโควิดหนี้เกษตรพุ่ง 12.5% นายธนารัตน์งามวิไลรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เปิดเผยว่าจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ความตึงเครียดสงครามรัสเซียยูเครนส่งผลกระทบต่อต้นทุนด้านการผลิตทำให้ราคาพลังงานและเงินเฟ้อสูงขึ้นรวมทั้งยังมีสถานการณ์น้ำท่วมที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสินค้าเกษตรจนส่งผลให้มูลค่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ช่วงครึ่งปีแรกของปีบัญชี 2565 คือเมษายนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 12.5% จากเดิม 9-10% ค่ะ โดยธกส.จะให้ความสำคัญกับการเข้าไปดูแลด้วยการปรับโครงสร้างหนี้อย่างยั่งยืน ซึ่งคาดว่าจะทำให้สิ้นปีบัญชี 2565 ก็คือวันที่ 31 มีนาคม 2566 สัดส่วน NPL มาอยู่ที่ระดับ 7% ค่ะ ทั้งนี้ยอมรับว่าสัดส่วนหนี้เสียเพิ่มสูงขึ้น เพราะ 2 ปีที่ผ่านมาเกษตรกรเผชิญภาวะปัญหาหลายประการ ถ้าจะให้ธกส.เข้าไปเร่งจัดเก็บหนี้ก็คงจะไม่ใช่ ดังนั้นจึงจะเข้าไปช่วยดูแลด้วยการปรับโครงสร้างหนี้ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2565 เกษตรกรจะมีรายได้จากการเก็บเกี่ยวผลผลิตซึ่งจะทำให้เกษตรกรกลับมามีความสามารถในการชำระหนี้ได้ค่ะสำหรับผลการดำเนินงานธกส.ครึ่งแรกของปีบัญชี 2565 สามารถปล่อยสินเชื่อ 368,745 ล้านบาท และคาดว่าทั้งปีจะปล่อยสินเชื่อได้กว่า 700,000 ล้านบาทค่ะ โดยจะมียอดสินเชื่อสะสมณวันที่ 30 กันยายน 2565 กว่า 1.6 ล้านล้านบาท และเงินฝากอยู่ที่ 1.77 ล้านล้านบาท มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,388 ล้านบาท ต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว 50 ล้านบาทค่ะ